Razer นะครับส่งตัวนี้มาให้ลุงแมวได้ลองนะ เป็นตัว Soundbar นะผม Razer Pokemon Pikachu Edition Soundbar นะเดี๋ยวเราแกะดูว่ามีข้างในเป็นยังไงนะครับ Soundbar ตัวนี้เนี่ยเป็น Soundbar แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น Soundbar ที่ใช้กับตัว Desktop PC นะตามรูปนี้เลยนะ ความยาวนะครับ 40 เซนติเมตรนะแล้วก็สูง 7.7 เซนติเมตรนะครับผมถ้าเราดูตัว ด้านหลังอ่ะก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เป็นสีเหลืองเนอะแล้วก็มีรูปปิกาจูนะครับผมนี่มีสกรีนตัวปิกาจูเนาะข้างล่างมีไฟด้วยนะรองรับ Bluetooth 5.0 นะครับ เขาบอกว่า Compact นะ สามารถวางบนโต๊ะได้นะครับ สบายๆเลยนะ แล้วก็ความเด็ดคือใช้ตัว USB Type C Power ใช้ร่วมกับตัว Razer Audio App Razer Synapse ได้ด้วยนะครับ Full Range เลยนะครับ มี Full Range Driver Illuminate Your Sound นะครับนี่ รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง มีการ install นะครับ ก็เสียบกับ Type C กับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะ แล้วก็ตำแหน่งก็คือวางใต้จอนะครับ วางเป็นแบบ center นะครับ กดปุ่มเปิดปิดตรงที่ตัว soundbar นะ แล้วก็ กดซอสได้ด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีเชื่อมต่อกับ PC ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว Bluetooth ได้ มีเหมือนเป็นผ้ามาให้ด้วยนะครับ ก็ เรียกได้ว่า โอเคทีเดียวนะ สายไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรากางแขนออกนะ สุดแขนลุงแมวจากซ้ายไปขวาก็ไม่ได้เรียกว่ายาวมากนะ ในแพ็คนะครับก็จะมีเขียนว่า Leviathan X นะนี่นะคู่มือการใช้งานด้วย นี่นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ น่าสนใจมาก เนี่ยนะ ถ้าเราแกะออกมานะครับ จากในแพ็คจริงๆ ก็จะมี 2 อย่างเนาะ ก็คือตัว soundbar ซึ่งไซส์ของ soundbar น่าสนใจนะท่านผู้ชมเห็นไหม มันไม่ได้ต่างกับตัวคีย์บอร์ด ที่เป็น full size เลยนะครับ คือเป็นขนาด compact อะขนาดเล็กนะ ซึ่งขนาดเล็กเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเสียงจะไม่มีพลังหรืออะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของลำโพงเนี่ยมันไปไกลมากนะครับ ขนาดเล็กนิดเดียวเนี่ย แต่ว่าอาจจะให้เสียงที่สะใจก็ได้ เดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะนี่ แต่ว่าเรามาดูเครื่องกันก่อนนะครับ ผมก็ตัวเนี้ยเป็น พลาสติกนะ แต่ว่าไม่กองแกงนะครับ ดูโอเคอยู่นะครับ แล้วก็เป็นสีเหลือง ปิกาจูนะ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีลาย ปิกาจูแบบนี้ โอ้โห คมชัด สกรีนมาอย่างดีนะครับ คมชัดแล้วก็จริงๆมี texture นะ เห็นไหมที่ท้องปิกาจูอ่ะ จะปูดออกมานะครับ จับดูเนี่ยจะรู้สึกว่ามี texture นะครับ ถือว่าตรงนี้โอเคเลยนะ นี่นะ ตรงนี้ถือว่าเนียบอยู่ครับผม แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีตา Razer นะ แบบนี้นะครับ ด้านใต้นะ ด้านใต้นี่น่าสนใจเห็นไหมฮะเขาจะทำตรงนี้เป็นยางเนาะทำให้เวลาวางเนี่ยมันก็จะไม่เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ แล้วก็ทำให้เสียงมันนิ่งนะตัวลำโพงเนี่ยมันไม่ควรจะถูกขยับนะครับ มันควรจะนิ่งอยู่ประมาณนึงซึ่งตัวนี้ก็โอเคเนาะ แล้วก็เขายกขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าดูด้านข้างนะ นั่นหมายความว่าเวลาเราวางข้างหน้าเราแบบเนี้ยเสียงมันจะยิง มาหาเรานะครับ ตรงตำแหน่งที่เรานั่งบนโต๊ะทำงานพอดีนะ ซึ่งก็โอเคนะ รูตรงนี้เป็นรูสายเสียบ USB นะครับ ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็จะใช้แค่สายเส้นเดียวเท่านั้นเองนะ work อยู่ work อยู่นะครับ แต่ว่าในอีกความหมายหนึ่งก็คือตัวนี้ถ้าใครไม่ได้จะเอาไปใช้กับตัว Desktop PC ใดๆ ก็ใช้ USB-C ตัวนี้ในการเสียบนะครับ แล้วก็ต่อกับตัวอะแดปเตอร์นะ ตัวปลั๊กอะแดปเตอร์นะ ก็ใช้ USB-C ที่เขาให้มาเนาะแล้วก็เสียบกับตัวอะแดปเตอร์ไม่ได้เป็นรุ่นที่มีตัวแบตเตอรี่ในตัวนะครับ อันนี้คือตัววูฟเฟอร์นะครับ ตัววูฟเฟอร์2อันเนี่ยมันยิงไปใต้จออีกทีนะ เป็นสีดำนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเนาะ ปุ่มเร่ง volume ซ้ายขวา ปุ่มกดเชื่อม pair บลูทูธเนาะ แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนซอส ซึ่งก็โอเคนะง่ายดี ตูดเขาเนี่ยก็เสียบ USB-C นะ เป็น Type C นะครับ แล้วก็ต้องใช้สายเขาเท่านั้นนะ เพราะว่ามันมีตัวคล้ายๆเป็นสลักลงไปแบบนี้นะ ใช้สายคนอื่นไม่ได้นะครับ ใช้สายของเขานะ แก๊ปเข้าไปแบบนี้เลยนะ แค่นี้เองนะครับ ก็สายมันสั้นเหมือนที่ลุงแมวกังวลนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเสียบกับของลุงแมวได้ไหมนะ นี่น่ารักอยู่นะ น่ารักอยู่นะครับผม สายเสียบได้พอดีเลย โชคดี <laughs> กดเปิด ทาดาม โอ้ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้มันก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ เอ้ย สวยดี สวยดี โอ้ยเท่อะ นี่ แล้วก็ตัวบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แน่นอนก็ต้องดาวน์โหลดแอปของ Razer เข้ามาวางไว้เท่ๆบนโต๊ะได้เลยนะ สวยด้วยนะ ก็จะมีให้ตั้งนะ ก็ตั้งเสียงได้นะครับ ตั้งตัวนี่นะ อันนี้เป็น Equalizer นะ ตั้ง Equalizer ได้แสงก็จะปิดด้วยนะ ถ้าเราปิดเครื่องนะครับ ก็แสงก็จะปิดไปด้วยก็ได้เนาะหรือว่าจะตั้ง brightness ปิดก็ได้ นี่ อันนี้แสงก็จะหายไป เปิด brightness แบบนี้ก็ได้ เนี่ยนะ เป็น ambient awareness ก็ได้นะครับ มันก็จะไปสัมพันธ์กับตัวจอเรานะ หรือว่าจะไปตั้งแบบเป็น breathing ก็ได้ นี่มันก็จะหายใจนะครับ เหมือนมีการหายใจหน่อยๆเนาะ wave แบบนี้นะ แล้วก็ตั้งทิศทางได้นะ จะ wave จากซ้ายไปขวานะครับ หรือว่าจะ wave จากขวาไปซ้าย อันนี้น่าสนใจนะครับ ตอนแรกที่ลุงแมวเปิดครั้งแรกเนาะคิดว่าตัว Equalizer เนี่ยมันถูกปรับไว้นะครับ เป็นตัว Music นะ มันก็เลยทำให้ลุงแมวรู้สึกว่าเสียงมันจัดไปหน่อยนะครับ แต่ว่าใครที่คิดจะซื้อไปนะ หรือว่าใครที่ซื้อไปนะครับ ลองเปิดตัวแอปตัวนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็แนะนำว่าลองดูนะครับว่าตัว Equalizer ตัวนี้มีผลจริงๆนะ มีผลเยอะเลยนะครับลุงแมวแนะนำว่าลองปรับ Equalizer ดูก่อน ซึ่งอย่างลุงแมวเองเนี่ย ลุงแมวมาเป็นสายแบบ flat เนอะสาย flat นะครับ ก็ปรับ flat รู้สึกเลยนะว่าเสียงสบายหูขึ้นเยอะเลยนะครับผมถ้าใครคิดว่าจะเอามาฟังเพลงเป็นหลักนะ ลุงแมวว่า character ของตัว ลำโพง Razer Soundbar ตัวนี้นะครับเขาอาจจะไม่ได้เน้นตัวฟังเพลงเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเสียงเนี่ยมันค่อนข้างแหลมจัดกลางจัดพอสมควรนะอาจจะฟังในแนวอย่างเช่นถ้าเป็นแจ๊สนะครับหรือว่าเพลงร้องเนี่ยอาจจะโอเคเนาะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มมีหลายชิ้นเครื่องดนตรีนะซ้อนกันเยอะๆเนี่ยนะครับลุงแมวว่าเสียงเนี่ยอาจจะต้องปรับ EQ ช่วยเยอะหน่อยนะ
V3 แต่ว่าที่เห็นนี่ก็คือเป็น Pokemon Edition นะครับ ก็เลยจะกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้นะ หูฟังตัวนี้นะครับจะซื้อ Nintendo Switch นะ ถ้าเอาแบบ Best All Around นะครับ ได้หมดนะ
จากเท่าที่ลองเอาดูหนังดูนะครับผมก็ต้องบอกว่า character ของเสียงน่าสนใจทีเดียวนะคือมันมีอาการของเสียงหลุดลำโพงนะครับจากตัวลำโพงเองนะถ้าเรา วัดออกมานะรู้ไหมว่าอีกสักประมาณ20เซนนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยอันนี้ยังรู้สึกว่ามีเสียงเนี่ยหลุดออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความเป็น3มิติพอสมควรนะไม่ได้มีเสียงพุ่งออกมาเฉพาะตรงตัว soundbar เฉยๆนะครับซึ่งอันนี้เป็น character ที่ดีของตัว soundbar สำหรับการดูหนังหรือว่าเล่นเกมเนะมันก็จะให้ soundstage ที่กว้างประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ด้วยความที่เสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมมันก็จะมีเหมือนกับตำแหน่งนะตำแหน่งของเสียงต่างๆพอสมควรนะครับโฟกัสของเสียงต่างๆเนี่ยพอสมควรนะในตัว เวทีเสียงนะครับที่เขาสร้างขึ้นที่กว้างออกมาจากตัวลำโพงเนี่ยประมาณ20เซนในแถวนี้นะก็ถือว่าโอเคถ้าเกิดท่านผู้ชมนั่งอยู่ในตรง sweet spot นะครับนั่งอยู่ตรงกลางนะของตัว soundbar ตรงนี้นะครับในตำแหน่งที่ห่างออกมาสัก ที่หน้าโต๊ะทำงานเนอะก็อาจจะไม่เยอะมากนะลุงแมวว่าสักประมาณไม่เกิน30เซนนะครับตรงนั้นอาจจะเป็น sweet spot นะที่ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเนาะได้ยินเสียงชัดเจนมากนะครับว่ามันมีแบบความเป็น3มิติเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีตำแหน่งของเสียงประมาณนึงนะแต่ว่าเนื่องจากตัวนี้มันไม่ได้มีซับวูเฟอร์นะครับมันเป็น soundbar แบบไซส์กำลังวางบนโต๊ะกำลังดีนะพอถ้าเราดู trailer หรืออะไรอย่างเงี้ยนะบางทีหนังที่มันต้องการเบสลงลึกๆอะตัวนี้มันก็อาจจะไม่ได้แบบตุมตามขนาดนั้นนะแต่ก็พอมีเบสบ้างนะครับให้เรารู้สึกนะก็ ถ้าถามว่าเอาไปดูหนังโอเคไหมลุงแมวว่าถ้าเทียบกันระหว่างฟังเพลงนะลุงแมวว่าเอามาดูหนังเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเสียงสำหรับลุงแมวเองก็อย่างที่บอกมันอาจจะเสียงกลางกับเสียงแหลมย่านเนี่ยอาจจะจัดไปหน่อยนะซึ่งก็ใช้ตัวEQ นะช่วยในการปรับเสียงได้อยู่นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเอาฟังสบายๆในห้องนะครับแน่นอนว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวเนี้ยเขา ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะเพราะฉะนั้นจะต้องเสียบปลั๊กไปด้วยนะครับแล้วก็เขามีโหมดบลูทูธนะเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะว่าโหมดบลูทูธเป็นยังไงอันแรกก็คือ เนี่ย นี่นะครับเจอแล้วนะ Razer Leviathan V2 นะครับ นี่อันนี้คือก็จะจับคู่นะ ก็จับคู่ได้เลย แล้วก็เราก็จะสามารถที่ จะใช้ฟังเพลงได้แล้วนะครับนี่สมมติลองกดฟังดู นะก็น่าจะได้เลย
งั้นเลยเหรออะไรเงี้ยหลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น
แล้วก็ถ้าเราอยากจะสลับซอสนะระหว่าง นี่เขาจะมีปุ่มตรงนี้เนาะก็คือสลับได้นะครับระหว่างซอสนะนี่ ปั๊บตัวเนี้ยน่าจะเปลี่ยนละเป็น PC นะเนี่ยมันจะเป็นแสง เราจะรู้ได้ไงว่ามันเปลี่ยนนะครับนี่มันจะมีแสงตรงนี้ขึ้นจะเป็นอีกแบบนึงเนาะแล้วก็ถ้าเป็นบลูทูธกดอีกทีนะ เนี่ยตรงนี้มันจะเปลี่ยนโหมดให้เห็นไหมอันนี้ก็ดีนะ Leviathan V2 X เนี่ยนะเจอทันที นี่เชื่อมแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นตัว Steam Deck ไม่ delay นะนี่นะ ถ้าเป็นตัว Steam Deck เนี่ยรู้สึกได้นะครับยิงปืนเนี่ย เสียงมาตามนั้นเลยเนาะนี่นะครับพอ ตัว YouTube นะเสียงเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าเสียงตรงนะครับผมก็โอเคแสดงว่าเป็นที่ตัวบลูทูธของเครื่องเล่นแล้วนะคือใครจะเอาไปใช้เนี่ยก็ลองดูดีๆแล้วกันเท่าที่ลุงแมวลองใช้ดูเนี่ยตัวกับ Nintendo Switch ตรงๆเนี่ยนะครับ Bluetooth Nintendo Switch เนี่ยน่าจะ delay นะแต่ว่าตัว Steam Deck เนี่ยไม่ delay นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเล่นกับตัว Nintendo Switch ต้องไปซื้อพวก dongle Bluetooth นะที่เอาไว้เชื่อมสัญญาณแล้วเสียบตูดตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมไปที่ตัว Soundbar ก็จะไม่ delay ถ้ามองในเชิง character เสียงอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเสียงออกไปแนวโทนมืดนะลุงแมวว่านะครับคือเสียงมันจะมีเสียงสว่างกับมืดใช่ไหมลุงแมวว่าตัวนี้เสียงออกไปแนวโทนมืดนะครับถ้าใครชอบสายมืดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเสียงตัวนี้มันโอเคนะแต่ว่าสำหรับลุงแมวจะรู้สึกว่าเสียงมันอาจจะจัดไปหน่อยนะครับเสียงกลางเสียงแหลมอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะก็แนะนำว่า เรื่องเสียงเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆเนอะความชอบเสียงในย่านไหนต่างๆแนะนำให้ลองไปฟังดูนะครับอย่าเชื่อลุงแมวนะลองไปฟังดูนะจะได้คำตอบว่าตัว soundbar ตัวนี้จริงๆเสียงมันเหมาะกับคุณหรือเปล่าโอเคเราจะมาลองเล่นตัว Counter Strike กันดูนะครับ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวลุงแมว ยิงกันนู่น เรียบร้อยสะใจมากมาย ขวานะครับ โอ้ มาเด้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 มาโอ บวกกันหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ข้างขวามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  นั่นมันไก่อยู่ทางซ้าย ทางขวา ซ้ายซ้ายนู่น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 
อ้าวเฮ้ยสวยสวยละ ขวา โอเค นู่นนู่นโอ้ นู่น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  สวย
สำหรับ gaming นะครับก็ต้องบอกว่าความเป็น3มิติของเสียงประมาณซ้ายขวานะครับออกมาจากตัวลำโพงประมาณ20เซนเนี่ยอันนี้รู้สึกได้ชัดเจนนะครับผมก็สามารถบอกได้แหละว่าศัตรูมาจากทางซ้ายทางขวานะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนสุดๆนะครับไม่ได้ถึงขนาดว่าอยู่ระยะใกล้หรือว่าระยะไกลแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกกันว่าลุงแมวลองเกม Counter Strike เกมเดียวนะครับแต่ว่าโดยปกติลุงแมวรู้สึกว่า Counter Strike บน PC เนี่ยระยะเสียงอะไรก็จะดีประมาณนึงอยู่แล้วนะก็ อาจจะไม่ได้แบบชัดมากๆนะแต่ก็มีทิศทางนะครับพอบอกได้ประมาณนึงนะไม่ได้มีซับวูเฟอร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีเบสที่ลงลึกมากๆนะก็รู้สึกได้ว่าความแบบปึ้งปึ้งของเสียงปืนความสะใจอะไรเงี้ยก็อาจจะหายไปนิดนึงนะก็อาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะครับถ้าใครคาดหวังแบบเสียงกระหึ่มแบบกระแทกใจก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ Leviathan X Pokemon เนี่ยนะเขาเป็น soundbar นะครับอเนกประสงค์ที่เอาไว้ที่ตรงหน้าโต๊ะทำงานนะครับที่ตัวหน้าจอนะแล้วก็หลักๆที่ลุงแมวฟังแล้วลุงแมวรู้สึกว่าโอเคมากนะคือการใช้กับในชีวิตประจำวันนะครับใช้กับพวก YouTube นะดูข่าวสารนะครับดูพอดแคสต์สื่อบันเทิงต่างๆนะครับที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะอันนี้โอเคนะดูวิดีโอรีวิวอะไรทำนองนี้นะครับได้อยู่นะพอไปเล่นเกมเนี่ยมิติเสียงก็ได้ประมาณหนึ่งนะแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเอาไปฟังเพลงนะก็อย่างที่บอกว่าอันนี้แล้วแต่คนชอบนั่นแหละคือมันจะมี โทนของเสียงเนี่ยออกไปทางโทนมืดเนาะแต่ว่าก็จะเสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ยก็จะจัดๆหน่อยนะย่านกลางกับย่านแหลมก็จะจัดหน่อยก็แล้วแต่คนชอบละนะต้องขอบคุณทาง Razer นะครับที่ส่งมาให้ทั้งตัวหูฟังนะโปเกมอนนะครับแล้วก็ตัว soundbar ตัวนี้นะครับใครสนใจเนี่ยก็ไปส่องกันได้นะลุงแมวใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วนะครับผมใครเคยใช้รุ่นนี้แล้วเป็นยังไงนะครับก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะลุงแมวขอลาไปนะครับเจอกันใหม่วันถัดไปนะขอให้มีความสุขภาพดีสวัสดีครับผม